สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ วันนี้พอกับผมคือเก่าพี่น้องบรรจง Family ครับผม วิถีในภาคอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ วันนี้พามาไต่เห็ดครับพามาส่องเห็ดตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น อี พี สามแล้วพี่น้อง อี พี ที่สามแล้วนะครับเนาะ วันนี้ พอกันประมาณตีสี่ครับตีสี่น้อยๆครับ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นกันนะครับเนาะว่าจะได้หลายส่ำใดครับ ก่อนเบิ่งคลิปกะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้บรรจง Family ครับผม โอเคครับไปลุ้นกันเลย ไหน พ่อเห็ดไข่อีกแล้วพ่อพี่น้อง
ยังมาบ่ทันไหนเลยนี่
ให้ลูก โอ้ยนี่เดียวครับโอ้ เห็ดไข่ดีพี่น้อง จีครับจีมันครับโอ้จีใหญ่อยู่พี่น้องคุณครับโอ้ยมีสองจีลูก
ก็นั่นล่ะ
โอ้ยลมแล้ว
หาม ว่ามันหยัง
โอ้ยลมแล้ว เก็บเอาลูกสองจีเลย
อีมันหยัง
โอเคพี่น้องโอ้มันมันครับพี่ เห็ดใครครับผม
ยังมาบ่ทันไหนเลย
ไป ยังต่ออยู่บ้างพี่น้อง
จะเป็นของความมึงไม่เสียเลย
โอเค มากับพ่อเลยพี่น้องเห็ดใคร เอ้ยย่างต่อครับผมผมตาไม่ค่อยดีหรอกครับ ส่วนมากลูกสิเห็น <laughs> สายตาไม่ค่อยดีนะพี่น้อง แต่ไปเรื่อยๆครับผม พี่น้องเป็นขับมาหาเห็ด โอ้นี่เดียวดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้เห็ดอย่างน้อนี่ โอ้เห็ดเห็ดหน้าขาวครับโอ้เห็ดหน้าขาวดอกใหญ่ครับ
อืม
โอ้ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย พูดครับอุ้ยขาหักครับ แตกต่ำ ไปตาไว้พี่น้อง ไปถือไว้ลูก คนกระไหลคือเก่าพี่น้องวันนี้สิบ่มีคน ไปหาไปเรื่อยๆครับผม
คนหลายไปซั่น
คนกระไหล หาไปเรื่อยๆครับพี่น้องหาไปเรื่อยๆที่ละครับ หึ ยังนี่ ยังเห็ดบ่นี่ โอ้เห็ดยังล่ะโอ้แม่นเห็ดทำพี่น้อง <laughs> ดอกไม้ครับขาวๆผมว่ามันเห็ดไข่อ่ามันเลยเนาะ ตาฝาดอีกแล้วพี่น้อง ผมว่ามันเห็ดไข่ <coughs> บ่แม่นจ้อย โอ้เสียงนกฮ้องครับ นกกระปูด กระเสาเลย อ้าวนี่ของแท้เลยบ่นี่ครับ ของแท้เลยเห็ดไข่เห็ดตะไคร้ครับโอ้ยงามๆเลยครับอยู่ใต้ใบไม้ครับผม
ถ้าไม่เห็นเฉย
เห็นบ่พี่น้อง นี่ของแท้เลย ดอกบานแล้วพี่น้อง อู้ขางามๆครับอ่ะลูกเก็บไว้ สวยสวยสวย ไปไปต่อไปต่อพี่น้อง หาไปเรื่อยๆครับผม
ก็จะดู
มันกะจิหายากจักหน่อย เห็ดไข่เหรอวะนี่พี่น้อง อยู่ใต้ใบมัน โอ้เห็ดไข่พี่น้องสองดอกเลยครับ อู้ยเน่าเบิดพี่น้อง เบิ้งครับ เน่าเบิดพี่น้องมันอยู่ใต้ดอกไม้ครับอู้เสียดายเถอะครับ คุณครับเน่าเหรอ ขึ้นล้าแล้วครับ โอ้หอมหอมเลยครับ ก็เหลืออยู่ดอกหนึ่งครับโอ้ยขั้นบ่เห็นมันก็จิเน่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ดอกงามๆเลยพี่น้องเห็ดไข่ครับ เดี๋ยวไม่เอาก่อน อึ๊บ
พ่อเห็นได้เดี๋ยวนี่แต่ใบไม้บ่
อืมใส่ไปใหม่
เน่าบ่ล่ะ
บ่อเน่าดอกหนึ่ง
ดอกนึงได้ดอกเน่าอ่ะ
หมดครับ อืมดอกเน่า เสียดายพี่น้องใส่กระตาไว้ลูก โอ้ได้สองสามดอกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งก่อน
ได้ดอกเน่าเอาขึ้นมาเบิ่งนะดอกตัวใหญ่เนาะ
มึง ใหญ่เลยคุณ หอม ห่วยๆเลย เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกดอก
ถมไว้มันเป็นเชือก
เดี๋ยวลองเคลียร์มันก่อนนะพี่น้อง ถ้ามีจีมัน ยังหาบริเวณนี้บ้างดู
นี่อยากไปหาที่ไหนอุตส่าห์ยังไปหาทางแบบ
นี่เดี๋ยวดอกหนึ่งอะครับ
ทำไม่ได้เบิ่ง
นี่พี่น้องกำลังสิขึ้นโอ้ย
มีจิ้มบ่
เอามามีจิ้มทั้งหมดมั้ง นี่ครับกำลังสิแตกขึ้นมา
ขาไหม
ขาออกใหญ่เลย ค่อยๆลูกค่อยๆ
ค่อยๆยุบเอาเล็กๆเล่น
โอ้ยพี่น้องโอ้ย แสดงว่ามันแตกขึ้นมาตอนช่วงดินแห้งครับพี่น้อง ครับ ขาใหญ่ๆเลยครับพี่น้องคุณ โอ้จีงามเลย อ่ะ เริ่มเห็นแล้วพี่น้องเริ่มเห็นเห็ดแล้วโอเคครับไปไปเรื่อยๆครับ
ตัดใหม่ครับต้น
หืม
ไปเลยเที่ยว
เอานี่ไม่นี่
อืมเอาให้ตัดเอง
พอว่าเอาไม่มีดมานี่เดี๋ยวไม่
แง่น้อยๆก็ได้ มันเป็นหมากเท่าเลย
เอามีดใส่ตาไว้นะไม่ต้องถือตลอดดอกมีดนะหืม เฮ้ย เห็ด
มันมาเลยก็เห็นเหลืองเลย
เห็ดหยัง
สองดอกเลยเห็นมัน ดอกง่ายพอ
เอา เห็ดโอ้เห็ดหนาแดงครับพี่น้อง
แม่มา
อุ้ยมีมีสองดอกเลยตัวนี้
ใช่ไหม
เหมือนครับ
เราเห็นเห็ดเหลืองเราเห็นแต่ขามัน
เดี๋ยว งามงามพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องงามงามเก็บเลยลูก
เอาแม่ลึกๆเลยเหรอ
เออ ดอกแข็งๆเลยพี่น้องเห็ดน้ำหมากเห็ดหนาแดงครับ อ่ะใส่ไว้ลูก หอมหอมเห็ดไข่ครับ อืม นี่ครับ <coughs> เห็ดอย่างวุ้พี่น้องที่ผมเคยทาย อีพีแรกแหละครับเห็ดเห็ดเอ
เห็ดเหลือง
เห็ดอย่างวุ้เห็ดเดือนั่นแหละครับกินไม่ได้ดอกพี่น้อง นี่ภาพดอกนึงโอ้ยนี่เด้อ
เนาะเด้อนั่นดิ
อ่านี่เคลียร์แล้วเห็นบ่มันดอกเป็นมูเด้เห็ดมันนี่
เคลียร์แล้ว เห็ดหมา
เนาะเคลียร์อีกบ่
เคลียร์ความสดเลยเหรอ เห็นนี้
ไปหมดแล้ว ยางซาซา
ยังสาบ่เห็นเห็ด
เดินช้าๆ
ยังเลยยังเห็น
หาไปเรื่อยๆครับผม เห็นขาวๆมาจากไกลๆพี่น้อง งานเห็ดบ่อยู่ไตนี่ ครับ
งานบ่
งานอีหลีเห็ดนาแหล่
เห็นอะไร
เห็ดนาแหล่ครับบานละ
ตักเล่นเลยนี่
ดอกแข็งๆพี่น้อง
น้ำดี
ต้องเคี้ยวนะลูก
โอ้ขอเป็นมูลด้วย
มันออกเป็นมูเลยครับเห็ดนาแหล่
ไม่ใช่เลย
มีไตใบใหม่
สงสัยจะเห็นดอกเดียว เห็นแค่นี้นี่ดิ
อืมดอกนี้หน่อยบ่ดอกปกไว้
ไหนเด้อ โอ้ย เอานี่ดิเห็นเขา
ครับไม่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 แข็งๆ
ไม่หัน
มีดจะไปถือไว้ใส่กระตาไว้มีดนั่น จับหลงจับบาดมืออีก <coughs> นี่เนี่ยพี่น้องดอกนี้ เห็ดอะไรน้อ โอ้เห็ดหนาแดงครับผม เห็ดหนาแดงแข็งแข็งเลย แล้วพี่น้อง อยู่คู่กันเลย นะครับ โอเคครับพี่น้องดอกแข็งๆเลย ตาไว้ โอ้ยแมงมุมพี่น้อง อันตรายยังคักเลยครับเนี่ยมาไต่เห็ดยามคืนครับเห็นไหมครับ เอาไป ต้องระวังดีๆครับต้องใส่รองเท้า แม่นเห็ดปะเนาะพี่น้อง ใช่ละ คือจังขาเห็ดไข่
นี่บ่ ไหน ไหนเห็ดเพาะอ๋อแม่นอีหลีตัวนี้
นี่ดี เห็ดไข่พี่น้อง
เอาเอามีดจิ้มเอาน่ะมันจั่งได้ขาเล็กๆเอาง่ายครับนี่
นี่ก็ได้ เห็นว่าพี่น้อง ที่อ่า
เอาไหม อืม
เห็ดไข่ครับผมกีหน่อยๆครับ
ง่ายก็ได้
นี่แหละครับ งามๆพี่น้องเอ้ยพุ่น สวยๆเลยอ๋อหอมหอมปะ
หอม
หอม อ่ะใส่ตาไว้ครับ
อืม
ยังหาเจ้านี่บ้างครับ ยังอ่อมไปทั้งพุ่นทั้งพุ่นบ่ พออีกดอกหนึงพี่น้องทรงไทย เห็ดไข่ครับผม อุ้ยจีบไงเลยครับพี่น้อง
อ๋อ ภาพหนึ่งเลยเจ้อะ เราบอกไงเลย
ดอกไงนะครับเดี๋ยวเราลูก
อืมอืม
นะครับสีงามงามครับพี่น้อง หอมซะด้วย
น้ำโอเค
โอเคครับผม โอ้ได้หลายแล้วพี่น้องได้หลายเติบแล้ว
มาไปเรื่อยๆ
หาอีกจักน้อยครับผมหาไปหารถ รถก็อยู่ทางไหนบุครับ
ฉันย่างตรงไปอยู่
<laughs> เริ่มสิหลงโคกแล้วพี่น้อง <laughs> แล้วว่ากระแจ้งแล้วล่ะครับ
จำได้อยู่
พี่น้องเห็ดหลินจือครับผม อันนี้เห็ด อันนี้กินได้อยู่เด้พี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่งามงามครับ เห็ดหลินจือ ผู้เฒ่าเพิ่นเอาไปอั่นต้ม กิน แก้เบาหวานครับพี่น้องนี่ ครับ เอาไปเอาไปฝานตากแห้งไว้แล้วก็ต้มกินน้ำมันพี่น้อง ซอยลดน้ำตาลได้ครับผม โอเคครับพายมาฝากพี่น้องเห็ดหลินจือครับผม มันมีหลายพันธุ์นะพี่น้องแต่ว่าพันธุ์นี้กินได้อยู่ครับ เคยเก็บไปให้ผู้เฒ่าอยู่ เห็ดหลินจือ อ่ะจะได้กลับแล้วล่ะพี่น้องจักน้อยยังไปหารถครับผม ครับผมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วพี่น้อง สิกลับแล้วครับมันแจ้งแล้วครับผมมาสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง เห็ดไข่ครับผมเห็ดไข่เห็ดหน้าแดงเห็ดหน้าเหลี่ยครับผมพอได้ซุปเนาะพี่น้องเนาะ กับบ่ได้หลวงได้หลาย คือยังในคลิปอื่นเนาะครับเนาะที่ได้เตรียมตะกร้านะครับเนาะ อันนี้ก็ถือว่าได้โอเคละพี่น้องได้พอได้กินครับผม ครับเห็ดมันบ่ทันได้ เป็นฤดูกาลมันหรอกครับอันนี้มันออกก่อนพี่น้องฝนตกดูมันก็เลยออกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าได้ทำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องคือเก่าครับผมบรรจง Family ครับ มักกะไลถึกใจกะแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้น้ำแน่พี่น้องเพราะว่าที่ได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ
ดีครับ